ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Egg แฟนดับ นี่เป็นเรื่องระหว่างเซียน เจ้าพวกมดปลวก หลีกทางซะ เฮ้ย เรื่องแค่นี้เอง กัก นี่คือราคาที่ต้องแลกมาเป็นการลงโทษครั้งอดีต สรรพสิ่งล้วนไม่เป็นนิรันดร์สรรพสิ่งล้วนทุกข์ทรมาน ก่อนหน้านี้เราก็เตรียมใจมาแล้ว อุปสรรคทั้งหมดจงขาดสะบั้น กระจายไปซะ